ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์นะครับ ชนิดทองขาวนะครับ ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับปีพ.ศ. 2517นะครับราคา1บาทสภาพ นะครับ UNC นะครับ เบื้องหน้านะครับ เบื้องหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ระดับพระ อังสานะครับพินพระพักตร์นะครับ เบื้องซ้ายนะครับริมขอบบนมี พระ ประมาหาพิไทยนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวาว่ารัชกาลที่9นะครับครับมาดูด้านหลังกันนะครับทีนี้นะครับ อนุญาตนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันนิดนึง นะครับ <coughs> แป๊บนะครับ ครับ ครับอันนี้ด้านหลังนะครับ ครับมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นรูป ครุฑ หางนะครับ เบื้องบนมีข้อความว่า รัฐบาลไทยนะครับ ปีพ.ศ. 2517 นะครับ เบื้องล่างมีข้อความบอกว่าราคา1บาทนะครับ มาดูเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ25 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก7กรัมนะครับลักษณะของเหรียญกลมนะครับขอบด้านข้างนะครับจะเป็นเฟืองนะครับเดี๋ยวมาให้ดูนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่ามัน เหรียญก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับหลายๆท่านก็อาจจะไม่เคยเจอนะครับแต่ถ้าเป็นคน สะสมมาก่อนหน้าก็ เห็นมาแล้วนะครับก็มองดูก็รู้นะครับครับ วันที่ประกาศใช้เป็นวันที่ 25 นะครับ เมษายนนะครับปีพ.ศ. 2517 นะครับเดี๋ยวเรามาดู นะครับว่า เหรียญกษาปณ์ครุฑปีพ.ศ. 2517 เนี่ย ราคานะครับ ที่ซื้อขายกันประมาณเท่าไหร่นะครับครับมาดูเรื่องของ ราคานะครับของเหรียญกษาปณ์1บาทนะครับ ของปีพ.ศ. 2517 เบื้องด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นพญาครุฑนะครับ ก็ราคาอยู่ที่นะครับ300นะครับ10 บาทนะครับ ครับอันนี้ก็ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับท่านใด ที่ยังหาดูผมก็มีหลายเหรียญอยู่นะครับ ที่ จะให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับแต่ทีนี้ว่าวันนี้มารีวิวให้พี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่ ยังมันก็น้อยคนที่ก็ไม่ค่อยเจอนะครับเพราะว่าถ้าคนที่สะสมอยู่แล้วก็อาจจะมีแล้วอาจจะมีเยอะนะครับ ครับก็ อันนี้ก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้เห็นว่าลักษณะของเหรียญกลาครุฑนะมันเป็นในลักษณะไหนนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นนะครับแต่ถ้า อายุสัก มารุ่นใหม่ๆมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเจอแล้วล่ะครับแต่ถ้าเจอก็คงจะเป็นพ่อแม่ที่สะสมไว้ให้นะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ครับอันนี้ก็ มีราคาอยู่ที่310 บาทนะครับ อันนี้ก็คือผมดูตามเพจนะครับตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยที่เขา มีการ ประกาศซื้อขายกันก็ประมาณนี้นะครับครับ ถ้า ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้รีวิวเหรียญต่อไปนะครับสวัสดีครับ